สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อแพนวันนี้ฉันจะพาคุณดำดิ่ง ลงสู่เรื่องราว เรื่องที่ฝังลึก ในใจฉันราวกับเงาที่ตามติด เรื่องที่ฉันเก็บซ่อนไว้มานาน ไม่เคยกล้าบอกใคร คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าไปในความมืดนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือการฆ่าหั่นศพ และมันไม่เคยจบลง ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน ฉันยังเด็ก อายุแค่ 16 ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ชานเมือง ที่เงียบสงบ ถนนแคบๆปกคลุม ด้วยต้นไม้ใหญ่ บ้านเรือนเรียบง่าย ทุกคนรู้จักกันยิ้มให้กัน แต่ถึงอย่างนั้น ก็มีสถานที่หนึ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงบ้านหลังเก่า ปลายถนน เขาเรียกมันว่า บ้านผีสิง ฉันเคยหัวเราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องปั้นแต่ง เรื่องที่ผู้ใหญ่เล่าให้เด็กกลัว แต่คืนนั้น ทุกอย่างเปลี่ยนไป และชีวิตของฉันไม่เคยเหมือนเดิม ฝนตกหนักมาก ฟ้าผ่าดังสนั่น ฉันกำลังเดินกลับบ้าน ใช้ทางลัดที่ฉันเดินทุกวัน ทางที่ผ่านหน้าบ้านหลังนั้น ปกติฉันจะรีบเดิน ไม่มองซ้ายขวา แต่คืนนั้น อากาศมันหนาว ลมพัดแรง และฉันรู้สึก เหมือนมีอะไรจ้องฉัน จากความมืด คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม เหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง ติดตามทุกย่างก้าว มันทำให้หัวใจเต้นแรง ขาสั่น ฉันอยากวิ่ง แต่เหมือนมีอะไรฉุดฉันไว้ ฉันหยุดเดินมองไปรอบตัว ไม่มีใครเลย มีแค่เสียงฝน และลมที่หอน แต่แล้ว ฉันได้ยินมันเสียงแปลกๆ ดังมาจากในบ้านเนี่ย เสียงเหมือนมีดกระทบอะไรแข็งๆ ตึก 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 มันดังชัดเจน ทะลุเสียงฝน ฉันอยากหนี แต่ขาของฉัน มันเหมือนถูกตรึง และประตูบ้าน มันค่อยๆเปิดออก ช้าๆ เหมือนมีคนจงใจ อยากให้ฉันเห็น ฉันเห็นเงาคนผู้ชายคนหนึ่ง เขายืนอยู่ตรงนั้น เงาของเขาดำมืด มือของเขาเปื้อนคราบสีแดงเลือด ฉันกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง เขาหันมามองฉัน ดวงตาของงอเขาว่างเปล่า ไม่มีความรู้สึก ไม่มีชีวิต แล้วเขายิ้ม ยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึก เหมือนวิญญาณถูกดูดออกจากร่าง มันน่ากลัว น่ากลัวจนฉันลืมหายใจ ฉันวิ่งวิ่งสุดชีวิต ฝนตกลงมาหนัก รองเท้าฉันเปียกโชก ลื่นล้มหลายครั้ง แต่ฉันไม่สนใจ ฉันแค่อยากหนีหนีจากรอยยิ้มนั้น หนีจากดวงตาคู่นั้น คืนนั้นฉันกลับถึงบ้าน ตัวสั่น เปียกฝน แม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันโกหก บอกว่าแค่ลื่นล้ม ฉันไม่กล้าบอกความจริง ฉันกลัว กลัวว่าเขาจะรู้ กลัวว่าเขาจะตามฉันมา วันต่อมาหมู่บ้านเริ่มวุ่นวาย มีข่าวว่าเด็กสาวคนหนึ่งหายตัวไป เธอชื่อเมย์เพื่อนบ้านที่ฉันรู้จัก เธอเป็นคนร่าเริง ชอบยิ้ม ชอบร้องเพลง ฉันจำได้เธอเคยให้ดอกไม้ฉันในวันเกิดปีที่แล้ว ทุกคนช่วยกันตามหา ตำรวจมา ชาวบ้านออกค้นป่า แต่ไม่มีวี่แวว ฉันรู้สึกผิด ฉันน่าจะบอกใครสักคนเกี่ยวกับผู้ชายที่ฉันเห็นเกี่ยวกับเลือดที่เปื้อนมือเขา แต่ฉันเงียบและนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ผ่านไป1 สัปดาห์มีคนพบศพ ไม่ใช่ศพธรรมดา มันถูกหั่น แยกเป็นชิ้นๆ กระจายอยู่ในป่าลึก ข่าวนี้ทำให้ทุกคนตื่นตระหนก ฉันรู้ทันที มันต้องเป็นฝีมือเขา ผู้ชายคนนั้น ฉันเริ่มฝันร้าย ฝันถึงเมย์ เธอมายืนอยู่ปลายเตียง ตัวเปียกเลือด ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอพูดกับฉัน ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงของเธอ มันดังก้องในหัว ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก ร้องไห้แต่ไม่มีใครรู้ ฉันทนไม่ไหว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างฉันเริ่มสืบถามคนในหมู่บ้าน เกี่ยวกับบ้านหลังนั้น มีคนแก่เล่าว่า เมื่อ10 ปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ พ่อแม่และลูกชาย แต่พวกเขาหายไป ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนบอกว่า พวกเขาถูกฆ่า บางคนบอกว่า พวกเขาหนีไปแต่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ มีเรื่องเล่าอีกว่า ก่อนที่พวกเขาจะหายไป มีคนเห็นแสงประหลาดจากบ้านหลังนั้น และได้ยินเสียงกรีดร้อง ฉันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องฆาตกรรม ฉันเริ่มค้นบันทึกเก่าไปห้องสมุดหมู่บ้าน ถามผู้เฒ่าผู้แก่มีคนเล่าว่าบ้านหลังนั้น เคยเป็นที่ทำพิธีกรรม ต้องห้ามที่เกี่ยวข้องกับเลือด และความตาย ฉันไม่เชื่อในตอนแรก แต่ยิ่งสืบยิ่งเจอเรื่องแปลกๆ มีคนบอกว่าผู้ชายที่อยู่ในบ้าน เขาไม่เคยแก่ ไม่เคยเปลี่ยน เหมือนเวลาไม่มีผลกับเขาว่าฉันเริ่มกลัวแต่ฉันหยุดไม่ได้ ฉันตัดสินใจฉันจะเข้าไปในบ้านนั้น ฉันรู้ว่ามันบ้า แต่ฉันต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันรอวันที่ฝนตก เพราะฉันคิดว่าเขาจะไม่อยู่ ฉันแอบเข้าไป ประตูมันไม่ได้ล็อก กลิ่นในบ้านมันเหม็นเหมือนอะไรเน่าๆ ฉันเดินช้าๆ ไม้พื้นส่งเสียงเอี๊ยด ทุกย่างก้าว ฉันกลัว กลัวว่าเขาจะโผล่มา กลัวว่าเขาจะรู้ ฉันลงไปชั้นใต้ดิน และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนฉันไปตลอดกาล มีโต๊ะอยู่ตรงกลาง เปื้อนคราบเลือดแห้ง มีด ขวาน และถังที่เต็มไปด้วยชิ้นส่วน ฉันอาเจียน ฉันร้องไห้ ฉันอยากหนี แต่แล้ว ฉันได้ยินเสียงฝีเท้า เขากลับมาแล้ว ฉันซ่อนตัว หลังตู้เก่าๆ หัวใจเต้นแรง เขาเดินลงมา ฮัมเพลงเพลงงอที่แปลกประหลาด เขาหยิบมีดขึ้นมา แล้วเริ่มทำงาน ฉันเห็นเขาหั่นชิ้นส่วนอะไรบางอย่าง ฉันไม่อยากคิดว่ามันคืออะไร ฉันรอรอนานแสนนานจนเขาไปแล้ว ฉันหนีออกมา ฉันวิ่งไปหาตำรวจ บอกทุกอย่าง แต่เมื่อพวกเขามาถึงทุกอย่างหายไป ไม่มีโต๊ะ ไม่มีมีด ไม่มีถัง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจไม่เชื่อฉัน ชาวบ้านมองว่าฉันบ้า แต่ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเขาทำอะไร และฉันรู้ว่าเขาจะไม่หยุด ฉันย้ายออกจากหมู่บ้าน ฉันคิดว่ามันจะจบ ฉันย้ายไปเมืองใหญ่ พยายามเริ่มต้นใหม่ ได้งาน ได้เพื่อน แต่เรื่องราวมันตามฉันมา ฉันยังฝันถึงเมย์ ยังได้ยินเสียงมีดตึกตึกตึก และบางคืน ฉันรู้สึกเหมือนเขายังตามฉันอยู่ ฉันเริ่มเห็นเงาในมุมห้อง ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบชื่อฉัน คุณเชื่อเรื่องผีไหม เพราะฉันเริ่มเชื่อแล้ว แต่เรื่องมันไม่หยุดแค่นั้น หลังจากย้ายมาเมืองใหม่ ฉันพยายามลืมแต่แล้ว ข่าวในทีวีมันทำให้ฉันช็อกมีคนหายตัวไป และศพที่ถูกหั่นถูกพบอีกครั้ง วิธีการเดียวกันชิ้นส่วนกระจาย ฉันรู้ทันที มันต้องเป็นเขาฉันเริ่มกลัว กลัวว่าเขาจะตามฉันมา กลัวว่าเขาจะรู้ว่าฉันรู้ความลับของเขา ฉันเริ่มสืบอีกครั้ง ฉันค้นข้อมูลเก่าๆ หนังสือพิมพ์ บันทึกของตำรวจ ฉันพบว่าการฆ่าหั่นศพมันเกิดขึ้นมานานนานก่อนที่ฉันจะเกิด มีคนหายตัวไปทุกๆ10 ปี และทุกครั้งศพจะถูกหั่น ราวกับเป็นพิธีกรรม ฉันเริ่มสงสัย เขาเป็นมนุษย์จริงๆหรือว่าเขาเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนฉันกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ฉันเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับตำนาน เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจ ฉันพบเรื่องเล่าเก่า เกี่ยวกับวิญญาณร้าย ที่ต้องการเลือด ที่ต้องการความตาย ฉันพบว่ามีบางอย่างเชื่อมโยงกับบ้านหลังนั้น บางอย่างที่เก่าแก่ และชั่วร้าย ฉันเริ่มคิดว่าเขาอาจจะไม่ใช่แค่มนุษย์ เขาอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อทำตามคำสั่งของบางสิ่ง ฉันกลับไปที่หมู่บ้าน ฉันต้องรู้ความจริง ฉันไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง คราวนี้ฉันเตรียมตัวมา ฉันมีไฟฉาย มีมีด ฉันกลัว แต่ฉันต้องเผชิญหน้าบ้านมันเงียบเงียบเกินไป ฉันลงไปชั้นใต้ดิน และคราวนี้ ฉันพบมันในสมุดบันทึกเขียนด้วยลายมือ มันเล่าเรื่องของเขา ผู้ชายที่ไม่เคยตาย ผู้ชายที่ทำสัญญากับบางสิ่งในความมืด สมุดนั้นบอกว่าเขาต้องฆ่าต้องหั่นเพื่อให้มันพอใจ ถ้าเขาไม่ทำเขาจะถูกสาปฉันตัวสั่น ฉันรู้สึกถึงความหนาว ราวกับมีอะไรอยู่ในห้อง แล้วฉันได้ยิน เสียงหัวเราะ เสียงที่เย็นเยือก เขาอยู่ที่นี่ ฉันวิ่งแต่คราวนี้ เขาเร็วกว่า ฉันจำได้แค่ว่า ฉันล้ม และเมื่อฉันลืมตา ฉันอยู่ในโรงพยาบาล มีคนพบฉันนอนหมดสติหน้าบ้าน สมุดบันทึกหายไป และไม่มีใครเชื่อฉันอีกครั้ง แต่คราวนี้ฉันไม่ยอมแพ้ฉันเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับพิธีกรรม เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกว่า มัน ฉันพบตำนานเก่าเกี่ยวกับวิญญาณร้ายที่ต้องการเลือดที่ต้องการความตาย ฉันเริ่มคิดว่าฉันอาจจะต้องหยุดเขาแต่ฉันจะทำได้ยังไง เขาไม่ใช่มนุษย์ เขาเป็นสัตว์ประหลาด ฉันย้ายที่อยู่บ่อยๆ ฉันกลายเป็นคนหวาดระแวง ฉันไม่ไว้ใจใคร ฉันยังฝันถึงเมย์ และคนอื่นๆ ที่อาจจะเป็นเหยื่อของเขาและฉันเริ่มเห็นเขาในฝูงชน ในเงามืด เขายิ้มให้ฉัน เหมือนรู้ว่าฉันหนีไม่พ้น ฉัน เริ่มได้ยินเสียงเสียงมีด เสียงหัวเราะ และบางครั้งเสียงของเมย์ร้องให้ขอให้ฉันช่วย ฉันเริ่มศึกษาเกี่ยวกับวิธีหยุดวิญญาณ เกี่ยวกับการทำลายสัญญา ฉันพบว่า อาจมีวิธีแต่ต้องใช้ความกล้า ฉัน ต้องกลับไปที่บ้านนั้น กลับไปเผชิญหน้ากับเขา ฉันรู้ว่ามันอันตราย ฉันรู้ว่าฉันอาจจะตาย แต่ฉันต้องทำเพื่อเมย์เพื่อทุกคนที่เขาทำร้าย ฉันเริ่มติดต่อกับนักบวชกับผู้รู้เรื่องไสยศาสตร์ ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องราง เกี่ยวกับมนต์ฉัน เริ่มเตรียมตัว ฉันรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันเขียนจดหมายถึงครอบครัวบอกว่าฉันรักพวกเขาเผื่อว่า ฉันจะไม่ได้กลับมา ฉันกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้ง คราวนี้ฉันพบของศักดิ์สิทธิ์ น้ำมนต์ และเครื่องรางบ้านมันยังเหมือนเดิม เงียบมืดกลิ่นเน่า ฉันลงไปชั้นใต้ดิน และคราวนี้เขารอฉันอยู่ เขายิ้ม ถือมีด และพูดว่า เจ้ามาเพื่ออะไร เจ้าจะหยุดข้าไม่ได้ ฉันกลัวแต่ฉันต้องสู้ ฉันสวดมนต์โยนน้ำมนต์ใส่เขา เขากรีดร้องเสียงที่ไม่เหมือนมนุษย์ แล้วทุกอย่างมันมืดลง ฉันตื่นมาอีกครั้งหน้าบ้าน แต่คราวนี้บ้านมันพังทลาย เหมือนถูกไฟเผา ไม่มีร่องรอยของเขา ไม่มีร่องรอยของสมุด ฉันหวังว่า มันจะจบ แต่ถึงวันนี้ฉันยังไม่แน่ใจ ฉันยังฝันถึงเมย์ยังได้ยินเสียง ยังเห็นเงา ฉันกลัวว่า เขายังไม่ไป ฉันกลัวว่า สัญญานั้น มันยังไม่ถูกทำลาย ฉันเริ่มสงสัยว่าบางทีเขาอาจจะฝากอะไรไว้ในตัวฉัน ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรในตัวฉัน บางอย่างที่ไม่ใช่ฉัน ฉันเริ่มเห็นภาพของเหยื่อ ภาพของเลือด ภาพของมีด ฉันกลัวว่าฉันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา ฉันเริ่มเขียนบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้น เผื่อว่าถ้าฉันหายไปจะมีคนรู้ จะมีคนหยุดเขา ฉันย้ายที่อยู่อีกครั้งไปเมืองใหม่ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ฉันรู้เขายังตามฉันอยู่ ฉันเห็นเขาในฝัน ในเงาสะท้อน ฉันได้ยินเขากระซิบว่า เจ้าเป็นของข้า ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหนีได้นานแค่ไหน แต่ฉันจะสู้ สู้จนถึงลมหายใจสุดท้าย คุณคิดว่าเขาหยุดหรือยังหรือว่าเขายังอยู่ที่ไหนสักแห่ง รออยู่คนต่อไป คุณคิดว่าฉันรอดแล้ว หรือยังหรือว่าฉันแค่กำลังรอ รอวันที่เขาจะมา คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีอะไรจ้องคุณจากความมืด ถ้าคุณรู้สึกอย่ามองกลับ เพราะบางทีเขาอาจจะยิ้มให้คุณ ขอบคุณที่ฟังนะคะ ฉันหวังว่าคุณจะนอนหลับฝันดี หรือว่าคุณจะกล้าพอที่จะหลับตาลงคืนนี้ เพราะบางทีเขาอาจจะกำลังฟังอยู่ และรอ รอให้คุณเผลอคอยดูนะคะ อย่าปล่อยให้ความมืดเข้ามาใกล้เกินไป และถ้าคุณได้ยินเสียงมีดักตึกตึกตึก จงวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด เพราะเขาอาจจะอยู่ใกล้ใกล้กว่าที่คุณคิด